ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม มื้อนี้แอดมิน มีเรื่องเล่า อ่าจากพระอาจารย์วัดกุดแห่เนาะครับเนาะเพิ่นเล่านิทานสู่ฟังเนาะ อ่าเป็นประเด็นจั่งใด อ่าจับใจความเอาเด้อครับเด้อ อ่าสำหรับผู้ใดรอโชครอลาภอยู่ก็ติดตามไปนำกันครับผม อาจารย์เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะไปรับชมรับฟังนำกันครับ
ต้นกับศูนย์แปดเก้า
แต่ก็บอกอยู่ผู้เดียวเนี่ยนะ
เออกระเป๋าอยู่สิล่ะเว้างับงับงับจังซี่แหล้วเว้าให้คนฟัง ให้คนเข้ากับเว้าเขาเจ้ากระจับใจความเขาก็แล่นไปซื้อกัน
แปดเก้าเมื่อวานนั่น ตัวเอากับหนึ่งเก้า
ประชาชนเป็นเลขที่มาวัด
บ้านเลขที่วัด
พระอาจารย์ใหญ่มากว่าบัตรประชาชนศูนย์แปดเก้า
บัดเลขที่วัด หมายเลขบัตรประชาชนศูนย์แปดเก้ายุดจุ่มสีกันหนึ่ง หนึ่งเก้าหกกันดิบ้านเลขที่บ้านจุ่มสีกัน
เรียนค่ะ
แม่นครับ
หนึ่งเก้าหกค่ะ
นั่นแหละ
งวดนี้บ่ทันได้เห็นบ่
หนูบ่ทันได้เดี๋ยวหนูก็ได้
ใส่ฮ้อนเด้
ใจหอดได้เลยมาในเอฟซีใจหอดได้กัน
เออ วันที่ ได้คักๆอืมมาแต่เช้า
ทีนี้
ให้แต่เช้า เบิ่งนี่เว้าแล้วหันข้างเลย แป้งแยง
กำลังฟังอยู่ว่า
บ่แม่นจ้ะหนูกำลังคิดว่าโอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่จั่งใดสิได้เอาเงินมาเฮ็ดสร้างนำเพิ่น
เออ เอาใจเย็นๆ
แม่นนะมีบุญไปไปร่องยางเบิ่ง
แม่นมี
ใจเย็นๆใจเย็น
เลยค่ะ
บุญก็สิได้มาเฮ็ดสร้าง
อ้าวมาอ้ายมาโอ้ยอ้ายข่อยมาแล้วบัดนี้
เฮ็ดมาสร้างนำ
โอ้ มามาอ้ายมา
มาที่มา
เอออันพี่ชายจะเด็ดอยู่แต่วัดจำศรีแต่กี้มันอยู่เพิ่นเฮ็ดงานสรรพากร อ่าๆๆเจริญพรเจริญพรโอ้ยมาแล้ว เห็นหน้าเห็นตาเรา
วันนี้มาจากเทื่อ
ข้าแต่เวียกงานเพิ่นเพิ่นก็ได้บ่ได้มาเออ
เป็นไงครับ
อืม
โอ้ก็ดีก็
ได้
หลาย อืม
ข้าวได้ข้าว
อืม ก็เดี๋ยวนี้ก็ได้ยี่สิบล้านยี่สิบเอ็ดล้านกำลังสร้างอยู่นี่ ล้าน
กำลังก่อสร้างกัน
แม่
นี่แล้ว
เหลืออีกเก้าสิบมื้อ
เก้าสิบวันเนาะ
เก้าสิบวันครับ
สัญญาบ่ครับ
สัญญา
เก้าสิบเลยเพิ่นฟังกันเลย
ทุกจุด บริษัทเอ่อเจ็ดบริษัทของประเทศจีน เจ็ดบริษัทที่ประตูโค้งหอระฆัง
เอาประมาณสามเดือน เก้าสิบมื้อสามเดือน
อีกเก้าสิบมื้อสามเดือน
เนาะ สามเดือนหกสามสาม
โอ้เร็วครับ
อันนี้ศาลาปฏิบัติธรรมนี่ เพราะว่าเสร็จมันแล้วก่อนแต่บัดนี้มีอะไรดีบัดนี้ มีน้ำพุ
ครับ
เขาเจ้าเฮ็ดรูปโลกแล้วก็มีอีแขกเก็บโตอยู่ทั้งรูปโลกนั่นแล้วก็มีน้ำพุอยู่ข้าง อยู่ข้างศาลาริมน้ำทั้งสองข้าง โต
ข้างทั้งนั้นบ่ครับ
อยู่นั่นข้างหน้ามันสิมีน้ำพุ
เรียนไปแล้ว
อ๋อที่
เมื่อกี้ประมูลเมื่อกี้สองแสน
น้ำพุ
น้ำพุ น้ำพุ เขาจะเป็นรูปโลกรูปโลกแล้วก็อีแขกก็สิอยู่นั่นเจ็ดโต
ครับ
น้ำพุขึ้น
รอบเตีย
แกจะอยู่ล้อมรอบลูกโลก
เออ
เห็นแต่
เออ
ลูกโลก
หมายเลขขึ้นเอ้า อยู่ดีๆหมายเลขโทรศัพท์พระอาจารย์คือขึ้นว่าซั่นดอกกดมาเอา
เอิ้นมาบ่
ว่ายามันขึ้นเด้
เดี๋ยววิยาก็ขึ้นละว่ามันนั่น พระอาจารย์โทรไป
โอ
อืม
้
กดมาเอ้า สงสัยเพิ่นจิต พระเอิ้นจิตธุระอยู่มั้งเพิ่นเลยบ่รับสายว่าซั่น
อืม
นั่งอยู่อั่นเมื่อกี้แวะไปบ้านไอ้วัดจุมศรี
เออเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นก็มานิมนต์ไปอยู่ก็เลยว่าคือสิบ่ได้ไปก็เลยมอบเงินให้ไปแสนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ให้ไปเทพื้นศาลา
ครับ
เอ่อพื้นศาลามันแล้วซะอันใดบ่บ่พอก็ค่อยมาว่ากันใหม่
ครับ
ค่อยมาเว้ากันอันใดอันนั้นก็คือก็อยากรับก็รับผิดชอบอยู่
ครับ
ถ้ายังเดินบ่ได้ก็ต้องรับผิดชอบนะครับ มันนี่ก็ มันจะได้เดือนหนึงก็ยี่สิบเอ็ดมื้อเด้มันอยู่ ว่าได้สองเดือนเลย มันอยู่ว่าถึงสองเดือน อืมเดือนก็ได้
เก่า เก่า
คนนี้หันหน้าคนนี้หัน
สามเที่ยแล้วยี่สิบเอ็ด
เอ๊ะอ๋อจับ จี พี เอส เราเราจับ จี พี เอส มาเด้
จับจี
เรา
พี เอส มาด้วยแต่เนี่ย
เราของแท้
บันบันเลขชยาชยายี่สิบเอ็ด
เออโอ
เลขชยายี่สิบเอ็ดดิ
้
อีกอีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายทางนี้เลี้ยวไว้เลี้ยวปั๊บห้าร้อยเมตรเด้ก่อนเลี้ยวไว้ไปต่อมันนะ
ใครอยู่มันบ่บอกว่ามึงจะถามกูบ่อยนะ
เออ
ไปไปตาม จี พี เอส ก็มา
ภาวนาอย่าให้หลงให้มาถือ บ่เคยมาอีกเที่ย
มันเย็นดีเนาะ
เนาะ
รู้สึกว่าจะเย็น
จ้า
เล่นเลย
เบิ่งต้นโพเนี่ย ตอนมาหาว่าซั่นต้นโพอยู่ไสอีพอแล้วว่า มึงต้องมีต้นโพเด้อมึงค่อยอยู่ได้ว่าซั่นเมื่อวานหาว่าซั่นต้นโพบ่มีกลางเป็นกลางแกงๆอยู่ตะกี้เนาะ
พระอาจารย์พระอาจารย์ว่าสี่อยู่กับเห็นเห็นแต่ต้นย่าง
ถ้ามาเห็นตอนแรก เออนั่นแหละ
ผมเพาะไว้อยู่บ้าน
แต่เห็น อาจารย์บอกก็เห็น
บ่ทันได้ไง
ผมมีเม็ด
บาทนี่
มันบ่ทันได้ไง
อยู่อ่าประมาณสิบเม็ด
แต่ว่ากับบ่ได้อยู่กลางกลางวัดพอดีเลยต้นโพ
ผมเพาะไว้ เที่ยวก่อนผมเพาะเพาะไว้เก้าเม็ด
อืม อยู่กลางวัดพอดีเลย
ขึ้นหมด เอาไปย้ายวัดนั่นวัดนี้
ผู้ใดเดียวเห็นเลย
มันนั่งอยู่สิล่ะ
เอาพระอาจารย์ได้เห็น
เลี้ยวไปเอ้ามันต้นโพแล้วมันแย่งพยางเข้าไปเบิ่งเอ้าต้นโพตัวนี้นะ
พันธุ์เดียวกันนี่ละ
แสดงว่าเราพักไป
ที่ผมเพาะไว้
แต่รู้ว่าใบโพเนี่ยมันผิดปกติ สังเกตเบิ่งมันเป็นมัน
ต้องไปเมืองไกลๆเลยนะคะ
เออใบโพแรกๆขึ้นมันเป็นมันยิบยิบยิบเลย แสดงว่าคือกันกับจุ่มสีที่มันออกสองห้าแปด
ครับ
โอ้ยิบยับยิบยับยิบยับเลย ตอนนั้น
อาจารย์มาเจอซ่องแต่ซ่องอยู่หลังอาจารย์
โอ้ซ่องเหรออ๋อ
ต้อง
อันนี้ซ่องให้เพิ่นมาดิ ผู้ใดมักซ่องอาจารย์ให้เมิดล่ะ เมื่อเช้านี้มาจากกรุงเทพมานอนอยู่นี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 ่บ้านรับรองสองอันนี้คือบ้านรับรอง ผู้ใดมาจากผู้ไกลกับมานอนนี่
ฟอร์จูเนอร์ ฟอร์จูเนอร์ผู้ใดวุถอยรถ
อ๋อสองหลังนี่เป็นบ้านรับรอง
ถอยต่ำต้นไม้นั่นสองสี่แปดห้าน่ะ
บ้านรับรอง
โอ้ตับตับมันนี่บ่จ้ะได้ยินเสียงตึ๊บเลย
ตอนผมเข้ามา ฮะ
แต่เสียงเติ้มมันนี่นะ
อืม
ต่ำ
วงใดนะ
ถอยตามต้นไม้
ถอยต่ำต้นไม้
เพิ่นไปแล้วบ่
สองสี่แปดห้า
นั่นแหละ
ไปทะเบียน
ครับ
โอ้
สองแปด
สองสี่แปดห้า
สองสี่แปดห้า
สองสี่แปดห้าเอ้า
ก็หลายโพด
เอาหมู่บ้านนี่แอดมินมาเต็มนี่นะ ก้มไปก้มมาซองไม่เห็นเลขอยู่นี่เห็นบ่เบิ่งเนี่ยสังเกตบ่อันเลขอยู่มองเทียนเนี่ย
อ่า
เชิงเทียนเห็นไหมเห็นบ่
หกแปดน่ะ
เออ จังได๋ค่อยๆเห็นมันเอ้ามันนั่งอยู่นี่
อ่ะครูบอก
เออ
อ่านั่นได้ละ
ปั่นกำเว้นก็ยังอยู่ยานเลขก็ออกมองนั่นมองนี่มันนี่โอ้
อาจารย์บอก
ยึดไปแล้วเจเลย
ยเกิดหลาย
เออ
มันคือจอยแท้อ้ายเจ้าคือ
เนี่ยเนี่ย
ผมบ่ใครนั่นผมบ่ใครอยู่ใครเศร้า
จอยอีหลี
เบิ่งพี่แล้วแดงจึงครึ่งเลขหนึ่งน่ะ
ไปธุระ
นั่น เออ รูปรูปค่ำๆอยู่น้ำขาตัวนี่นะเต้กล้องแอดมินกระสาดไป
เอาเอาเอามือถือน่ะขยายเบิ่งมันออกมันเห็นชัดเลย
ไปอั่นเซียมซี
แม่แม่แม่ไทยไทย
ไปเซียมซีวันหนึ่งหันได้หนึ่งหนึ่งว่าซั่น
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ก่อนสิเข้าวัดมาได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้ากันเบิ่งตาเบิ่งตาแม่ตาจระเข้น่ะ
เออ
อ๋อ
เบิ่งไหนมันบ่แม่นตาหากินแล้วทั้งเนี่ยมันเดียวไปเห็นเลขเจ็ด ย่างมาฟังเบิ่งครั้งนี้เดียวไปเห็นเลขพอแล้วซั่นน่ะ ย่างก็ซื้อน้ำเพิ่นสี่ใบวันหนึ่งหันมาเยี่ยม
เออเมาตัวได้ละค่ะ
เจ็ดเจ็ด
อ๋อแล้ว
บ่ต้องเบิ่งโดนซั่นน่ะ
อืมหยิบไปเลยเต้
เอาจะบอกนิทานเรื่องนึงฟัง
เจ้าค่ะ
เว้าเว้ามาจ้ะ
ถ้าอยากนั่งโดดล่ะ
อ่านั่งอ่า
นั่งได้นั่งได้
หลวงพ่อนิมนต์นิมนต์นั่งฟังเลยนะ ผมขี้โม้ขี้โม้ดิ มาขี้โม้ มีพระรูปหนึ่งโอ้มีมีโยมวันที่ยี่สิบสองเนี่ยไป ไปเฮ็ดอยู่กับบ้านคนเรียบ ไปปุ๊บแบบนี้ก็เลยขอเพิ่นหาสิบล้าน ว่าสิเฮ็ดพื้นที่แปดสิบไร่ ที่ปราสาทแปดสิบไร่ ของงบไปห้าสิบล้าน นี่งวดนี้งวดแรกที่ขอ มี คนขี่เหล่าคนหนึ่ง หลังจากแล้วเนาะคนขี่เหล่าคนหนึ่ง ฉันก็กินเหล้าขาว <laughs> พ่ายเสือไป ปู เก่งจริงก็บอกอุ้ยเลขว่าซั่นละ <laughs> ก็บอกงวดที่แล้วงวดที่แล้ว เรามาบอกให้ฟัง พอกลับไปนอนฝันบาน เอากูใส่เลขมึงว่าซั่นเนาะ
อืม
สองตัวแดงจึงคืนอยู่
อืม
เลขสามตัวบ่มันบ่แดงแต่มันเป็นล่างๆสี่สองสอง
อืม
ว่าซั่น ตื่นขึ้นมาบาดนี้มันก็แห้งเนาะ <laughs> กินเหล้าขาวมันก็แห้งแล้วก็ไปกินกึบอีกแล้วก็ไปบอกให้บ้านเนี่ยผ้าเสื้อผ้าบ้านว่า อีพ่อบอกสี่สองสอง ไปบอกเมื่อบ้านมันเขาเรียก
ท่านไหนนั่นซะ
มันมีคนสื่อจักคน
ออกย่ำครับ
เพราะว่ามันฉี่เหล่า
เพราะว่าเพิ่นกินเหล้า
เออฉี่เหล่าแม้แต่โตเจ้าของเองก็บ่กล้าซื้อ <laughs> เลขออกมาสี่สองสอง
อื
โอ้ยไทบ้าน
ม
คักขนาดเลย บัดนี้ปุ๊บ มางวดนี้ล่ะที่ปะบปะบานำกันมีสามคน มีอาจารย์มี คนผู้นี้ แล้วก็กับมีผู้ใหญ่บ้าน ขอสามงวด สามโตสามงวดนี่งวดแรก ที่ขอ ถ้าถือสามงวดนี้ สิบวชหนึ่งพรรษาพระเจ้าปวารณาไว้สิไปบวชวัดวัดนะให้ พรรษาหนึ่งสัน กลับขึ้นไปแล้วฝันเลย
ฝันบ่เจ้าค่ะ
ฝันเลยไอ้คนนั่นแหละคนเก่านั่นแหละฝันเลย
ค่ะค่ะ
ขี่เราเลยตีครับ
เออคนขี่เรา
ขี้เหล้า โอ้ช็อตเด็ดอยู่กับคนขี้เหล้า
แล้วก็ฝันเลยฝันคือว่าไปกับอาจารย์นี่ว่าซั่นไปสถานีตำรวจจักไปเฮ็ดหยังว่าซั่น ขึ้นไปว่าซั่นขึ้นไปมันก็มีโต๊ะเนาะโต๊ะเจ้าหน้าที่เขานะเขาเขียนร้อยตำรวจที่เอียงนี่วะป้ายเขาแต่บ่มีป้ายเลย ขึ้นไปปุ๊บแล้วไปเห็นป้ายตรงเลขสามตัวเลย
อืม
เลขสามตัวแล้วก็เลขสามตัวตัวเขียนคือสี่สองสอง คือคนเก่าที่เขียน เรียบร้อยคือ โอ้ คิดฮอดอาจารย์ อาจารย์ก็บิณฑบาตก็คิดฮอดเราเฒ่านี่ไปบ้านอยู่ไสก็บ่เคยฮู้ว่าบ้านเขาอยู่ไส นะ ก็เลยไป เสร็จแล้วก็เลยมาพ้อกัน
ครับ
ครับผมครับผมโอ้ยบ่ฟังผมเว้าถึงตัวเลย
เราจะมาไหมเรา
เออครับขอบพระคุณหลายๆครับหลวงพ่อครับ
มาไหมผมรู้สึกว่าข้างขึ้นพี่ละ
โอเคนั่นมี
ข้างคืนใครก็ข้างขาวเด้อ
รีสอร์ทพร้อมที่
ที่สุด เออเพราะว่ามีพระสองรูปหนึ่งเด้รูปหนึ่งมันก็สิย้ายไปหม่องเก่าพุ่นก็สิมีหม่องนี้สองสองหม่องห้องน้ำในตัวที่พอเอ้ยเดี๋ยวนี้ว่ามัน มันเอ็น มันคือนี่มี
นิทานจบแล้วบ่ค่ะหลวงพ่อ
อ่าคุณทาช็อตเด็ดอยู่นะเออ
บัดนี้เสร็จเรียบร้อยบัดนี้
เราฝ่าเรื่องนิทานแล้วอยู่
เอ๊ะ
มันจบ
เออบัดนี้ก็เลยว่า อาอาเจริญพร เดินทางปลอดภัยเด้อ
อะไรนิทานบ่เนาะเสนอเมียว่า
ก็รู้สึกว่าดี ก็รู้สึกว่าดีมื้อแลงสิมาสวดหลังจากเฮ็ดพิธีนั้นก็สิมาสวด อ่า ธรรมเอ่อธรรมจักร
สวดปูนี่
เอาไง
จังเย็นๆตัว
ดูที่ทางกับปันปันเท้ากันน้ำแล้วบัดนี้
อ่ะเอารับพรนี่ไปพี่
บ่จ้ะ
เอาบ่ เนี่ยย้อนขี้โม้หลายมันจริงๆนะเป็นคนขี้โม้เอาแม่มามารับพรนำกันมาก่อนสิกลับบ้านกลับซองตัว
เอา
แล้วสิได้ไปกินน้ำส้มน้ำหวานตัวกินละไปน้ำส้มน้ำหวานน่ะ เออเอาเอาเอามาเพิ่นยังเหลือหลายอยู่ดอกเฒ่าแก่เพิ่น นั่งถ่ายอยู่น่ะใกล้สิหมดแล้วเขาสิได้กลับบ้านแล้ว งวดหน้าเราสิเอาเครื่องเสียงตัวละว่าสิมาส่ง มามาใกล้ๆอย่าพอมาใกล้ๆมันสิน้ำมนต์บ่ฮอดนี่หนีไปอ่ะ
ไปหา
แขน
มันมันแขนมันลอยมันหยังดอก
แขนสิลดแขน
แต่เศร้า
อาจารย์สิลด
เออ อ่ะรับพรเนาะบัดนี้ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอชิตังปฏิตังตุมหังเชปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปามจันโทปนรโสยะธามณิโชติรโส ยะธามอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุอันโนสุขัง พะ ลังเอาสาธุสาธุขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อไปไสมาไสไก่คนนิยมสมพรการงมการงานกิจการของท่านก็ให้เจริญรุ่งเรืองอย่าให้มีแนวของแนวค่าอีพ่ออีแม่ก็ให้เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานให้เป็นตัวอย่างที่ดีทางพุทธศาสนาของเฮาเด้อเอาเงินทองไหลมาเทมาปานน้ำปานทาปลดหนี้ปลดสินลืมตาอาปากได้ทุกผู้ทุกคนเด้อญาติโยมเด้อ ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเกสีเสปทักวิโวคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปัฏฐาตังสุโหจิตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิงสัมพรังมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเท ปาทาคิเน สาธุสาธุสาธุเป็นยังไงนิทานม่วนปะเออถ้าม่วนก็ติดตาม
ครับ สำหรับ วัดกุดแห่เนาะครับเนาะอ่าพระอาจารย์เพิ่นว่าซั่นล่ะครับผมเพิ่นเล่านิทานสู่ฟัง แต่ว่า แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ยังบ่ทันมั่นใจเด้อครับเด้อก็รอติดตามครับกดติดตามไว้อ่าสำหรับ คนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะ แล้วก็ติดตามไว้แอดมินมีข่าวหยังอ่ามันก็ใกล้แล้วเนาะ มอจั่งใดก็ สิมารายงานผลให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบนำกันนะครับเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ